สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง PHARUEAN นะครับผมตอนนี้เราก็จะไปที่ไบเทคบางนานะครับผมก็ที่นั่นนะครับจะเป็นงาน Idol Fight Thailand นะครับผมซึ่งผมก็แบบ มีทีมที่ชอบอยู่แล้วนะครับ ก็คือละเมอนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่นั่นกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเจอพี่เอกพี่ก้องกันด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไบเทคเลยนะครับผมแล้วเจอกัน โอเคครับ แล้วตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3:44แล้วก็ยังไม่เจอพี่ก้องพี่เอกเลยนะครับผมเพราะว่าเรายังหาทางเข้า Idol Fight ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาดูอีกทีนะครับผมว่าพี่เอกพี่ก้องอยู่ตรงไหนนะ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็จะมาเจอพี่เอกนะครับ ทุกคนเห็นผมสีทองทองทางโน้นไหมครับผมที่กำลังชูนิ้วชี้อยู่นะครับ เป็นพี่เอกเองนะครับผมแล้วเราก็จะมาถามสัมภาษณ์ว่าตอนนี้เศรษฐกิจเป็นไงบ้างครับ
เศรษฐกิจเหรอครับ
ได้ครับ
ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็ดีนะครับ ก็ค่อนข้างเรื่อยๆนะครับไอ้เนี่ยไอ้ตรงนู้นอ่ะ มันมีร้านข้าวมันไก่อยู่ ลองไปลองกินดูนะไอ้ตรงนู้นข้าวมันไก่อ่ะ
พี่ผมขอถ่ายรูปหน่อย
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
เชิญครับเชิญครับ ไอ้ข้าวมันไก่ตรงนู้นอร่อยนะข้าวมันไก่ตรงนู้นอร่อย
ข้าวมันไก่ร้านอะไรเจ๊แหนมปะ
เจ๊แหนมดอนเมือง
อ๋อเจ๊แหนมเข้าเมืองใช่ไหมพี่
ดอนเมือง
อ๋อดอนเมืองเจ๊แหนมเข้าเจ๊แหนมดอนเมืองนะ
เข้าเมือง ตรงนู้นอร่อยมาก
เจ๊แดงปากเกร็ดนะพี่เจ๊แดงปากเกร็ดที่ขายบะหมี่อะเจ้านั้นอร่อยมาก
ใช่ที่ขาย
เจ้านั้นอร่อยมากเลยนะคนดู
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะ
หมายถึงว่าข้าวผัดอร่อยมาก อร่อยมากเลยข้าวผัด
ไอ้เหี้ยนี่กูจะลวกกับพี่เอกนะคนดู ตอนนั้นแบบเจอพี่ก้องอ่ะรู้สึกแบบปลื้มปิติมากเลยพี่ขอบคุณพี่มาก
เฮ้ย
เกินมากเลยพี่
วันนี้เราเจอกันครั้งแรกที่เราเจอกันที่งานยังโอมป่ะ
ใช่ครับท่าทองซาวพี่
ท่าทองซาวเนาะ
เพื่อนละกูรถแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับ
ออก เขาเรียกว่าไปออกทั้งวันเขาเรียกว่าถ่ายคลิปทั้งวันออกวิเดียว
ใช่ครับ
วิเดียว one second
วิเดียวเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ
แคปให้ด้วยแคปลงคลิปช่องเราเลย
นาทีที่ 41 วินะครับผม
จำได้ยัง
จำได้ 41 วิครับ
โอ้โหสุดยอด
พี่เอกเดินตัดมาพี่ก้องเฉียวมาบึ้
ยังไงโอ้โหออกวิเดียว นะ one second สุดยอด
ครับผม
โอเค ไม่มึงจะปิดคลิปเมื่อไหร่
จะไม่ปิดคลิปพี่
ไม่มึงจะปิดคลิปเมื่อไหร่
ก็จะมาหาพี่ก้องต่อ
ไอ้ตากล้องมึงก็ไม่คัดเลยเนาะ มึงก็ถ่ายให้มันอย่างเดียวเนี่ยมึงไม่ เข้าใจว่ามึงอะคอยเบรกเพื่อนด้วยไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันรั่วอย่างนี้ เป็นตากล้องเนี่ยมึงควรเบรกเพื่อนบ้างไม่ใช่ให้มันรั่วอยู่คนเดียวเข้าใจเปล่า ไอ้นี่มึงก็โอ้โหรั่วชิบหายเลย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาจับได้อะไรมาดูกันครับ
ล้วงค้างมาก่อนล้วงค้างมาก่อน รอลม จับได้แล้วยืนคอยลมดับก่อนนะครับ
รอดูรอดู อาจจะได้แรงกว่านี้ไม่ใช่สมุดปากกาแน่นอน
หนึ่งใบหนึ่งใบครับ
ระเบิดใช่ไหม
รอลมดับก่อนครับ ดับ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 โอเคสบายแขนนิดนึง
สมุดปากกาเฮียดูดิ มันบล็อกมันล็อกแน่เลยว่ามันนี่มันล็อกนะครับผม มันล็อกให้ผมจะมาทวง ตู้ โอเคครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราได้สมุดปากกามาแล้วนะครับผมโอเค มันจะเป็นของไอ้นี่เลยนะครับผมอะไรนะ เธออะไรเธอท่ออะไรเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูพี่ก้องต่อยมวยกันเลยครับผมไป
ขอเสียงต้อนรับก้องละเมอ ก้องละเมอฉายาขวากุหลาบอาบยาพิษ
โอเคครับผมแล้วตอนนี้ก็ได้แบบว่าเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะลาคลิปลงคลิปลาคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคโชคดีครับบ๊ายบาย